The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องเริ่มแล้วนะครับ ร่นเวลาเปิดปิดด่านคลองลึกจังหวัดสระแก้ว กองกำลังบูรพาเริ่มใช้มาตรการปรับสดเวลาเปิดปิดด่านถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วแล้วนะครับ มีผลทันที ทำให้บรรยากาศหน้าด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ววุ่นวายและแออัดไปด้วยพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็กลุ่มแรงงานของชาวกัมพูชา ที่ยืนต่อแถว เพื่อเดินทางข้ามกลับปอยเป็ด เช่นเดียวกับรถยนต์รถกระบะและรถจักรยานยนต์ที่จอดรอสแตมป์ หนังสือเดินทาง ข้ามกลับประเทศเช่นกัน เจ้าหน้าที่ไทยต้องช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆนะครับเพราะปรากฏว่า หลังจากสี่โมงของเมื่อวานนี้นะฮะ ยังพบชาวกัมพูชา นับพันๆคนเลยยืนแออัดและตกค้างทางฝั่งไทย ทั้งนี้กองทัพบกโดยกรมกิจการพลเรือนขอความร่วมมือเว้นการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจสร้างความขัดแย้งหรือเกิดความสับสนภายในประเทศ และขอให้ติดตามสถานการณ์ข่าวสารจากเพจกองทัพบก Royal Thai Army กองทัพบกภาคที่สองแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคง เป็นหลักเท่านั้นนะครับ ทางด้านด่านจอมทองก็จะเปิดเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมปรับเปลี่ยนเวลาเปิดปิดด่านตามคำสั่งแม่ทัพภาคที่สองนะครับ บรรยากาศจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนถาวรระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเด่นตำบลเด่น อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในช่วงสี่ทุ่มของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้เคลียร์คนที่ผ่านเข้าออกทั้งคนไทยและกัมพูชา รวมทั้งรถขนส่งสินค้า ก่อนที่จะปิด ตามคำสั่งแม่ทัพภาคที่สอง โดยจะกลับมาเปิดด่านอีกครั้งในวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้านะครับถึงสามโมงเย็น นอกจากนี้ก็ยังมีคำสั่งให้งดจำหน่าย กระแสไฟอีกด้วยนะครับ เมื่อฝ่ายกัมพูชา มีการเพิ่มเติมกำลังเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงกระทบความปลอดภัยและชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนะครับ รวมถึงให้ปิดจุดผ่านแดนเมื่อมีการปะทะบริเวณตามแนวชายแดนอีกด้วยนะครับ การออกมาตรการดังกล่าวนี้นะครับสอดคล้องกับสถานการณ์ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับซึ่งฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำชายแดนไทยหลายครั้ง พร้อมแสดงท่าทียั่วยุอย่างเปิดเผย แม้ไทยจะใช้สันติวิธีพยายามเจรจา แต่กัมพูชายังเสริมกองกำลังและจัดตั้งฐานทหารใกล้ชายแดน แสดงถึงความไม่ร่วมมือและเป็นภัยต่ออธิปไตยและความมั่นคงของไทย ทำให้ไทยจำเป็นต้องดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเพื่อรักษาผลประโยชน์และความสงบเรียบร้อยของประชาชนตามแนวชายแดน คำเปิดเผยจากกองทัพไทยนะครับ